แต่แขนขายาวผิดปกติปรากฏท่ามกลางเงามืด ร่างนั้นก้มลงคลานหากิน เสียงครืดคราดของเล็บยาวขูดดินทำให้ขนทั่วกายคำแพงลุกซู่ เธอวิ่งเข้าห้อง ปิดประตูแน่น กลั้นหายใจทั้งคืน รุ่งเช้า คำแพงแทบไม่ได้นอน ยายคูณเห็นหน้าตาหลานซีดเผือดก็ถามด้วยความห่วงใย แต่คำแพงไม่กล้าเล่าสิ่งที่เห็น เธอเพียงบอกว่า ฝันร้าย แต่ในใจรู้ดี มันไม่ใช่แค่ฝัน คืนต่อมา เสียงนั้นดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้กว่าเดิม
ลูกเอ้ย แม่หิวหลาย เศษข้าวก็เอา แม่ก็เอา
เสียงสะอื้นปนมากับคำพูดนั้น คำแพงกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เธออยากวิ่งลงไปกอดแม่ แต่ทันใดนั้น ร่างที่เธอเห็นกลับไม่ใช่แม่ในความทรงจำ หากเป็นเปรตร่างสูงโหย่ง ผิวดำไหม้ ปากแคบเท่ารูเข็ม ตาโบโหว่ มันยื่นแขนยาวเกือบถึงบันไดบ้าน มือนั้นสั่นเทาเอื้อมหาเธอ เธอกรีดร้องล้มลงกับพื้น หลายวันต่อมา ชาวบ้านเริ่มซุบซิบว่า บ้านคำแพงได้ยินเสียงผีโหยหวนทุกคืน บ้างเป็นว่าบัวคำยังไม่พ้นทุกข์ บ้างเป็นว่าวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่มีญาติทำบุญให้ คำแพงยิ่งทุกข์ใจ เธอเดินเหม่อไปที่วัดเก่า เห็นลานดินที่ชาวบ้านจะนำข้าวห่อใบตอง มาวางประดับดินในวันพรุ่งนี้ จิตใจเธอเต้นแรง ภาพแม่ในความทรงจำ ทั้งวันที่ทอดทิ้ง ทั้งวันที่กลับมาพร้อมโรคร้ายสับสนปะปน เธอถามตัวเองในใจว่า
ถ้าแม่ยังคงรออยู่จริงๆ แล้วเธอจะทำยังไง
กลางคืนก่อนวันบุญ คำแพงฝันอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เปรตผีหลอน แต่เป็นแม่บัวคำในร่างธรรมดา นั่งร้องไห้อยู่ริมทางดิน คำแพงวิ่งเข้าไปหา แต่เมื่อเข้าใกล้ ร่างนั้นกลับบิดเบี้ยวกลายเป็นเปรตอีกครั้ง กรีดร้องเสียงหลอนสะท้อนออกมา
แม่บ่ได้อยากจากลูกไปดอกคำแพง แต่กรรมมันหนัก บ่มีไผเฮ็ดบุญมาให้ แม่หิวจนทนบ่ได้ ลูกเอ๋ย แม่